สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับ Channel Happy Turtle Day นะครับ ช่องของเรานะครับเป็นช่องใหม่นะครับ วันนี้นะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับการนะครับเล่าประสบการณ์การเลี้ยงเต่าหรือว่าการพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์การเลี้ยงเต่านะครับ แล้วก็วิธีนะครับการดูแลน้องเต่าของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำความสะอาดน้องเต่าที่ผมได้ เลี้ยงไว้นะครับสองตัวนะครับเป็นน้องเต่าญี่ปุ่นนะครับเป็นเต่าญี่ปุ่นนะครับซื้อมาสองตัวแบบนี้นะครับก็จะมีลายกระดองเบิ้ลกับลายกระดองปกตินะครับ วันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนน้ำ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนน้ำแล้วก็ถือโอกาสเป็นการทำความสะอาดไปในตัวเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เอาคลิปมาถ่ายไว้นะครับ สำหรับเต่าญี่ปุ่นนะครับเต่าญี่ปุ่นหลายๆคนนะครับจะเข้าใจว่าเต่าญี่ปุ่นอาจจะเป็นเต่าที่มาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับกับประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเป็นเต่าที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นจริงๆแล้วนะครับเต่าญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันในเห็น เห็นในคลิปนี้นะครับเป็น เต่าน้ำนะครับเป็นเต่าน้ำปกติเนี่ยนะครับเป็นเต่าน้ำ ซึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกันกับเต่านาบ้านเรานี่แหละครับแต่เป็นเต่าที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มาจากทวีปนั้นเลยนะครับเป็นเต่าที่ มีถิ่นกำเนิดจากแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะครับรัฐอิลลินอยส์นะครับเป็นเต่าที่ สัญชาติอเมริกันแท้ๆเลยนะครับจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับญี่ปุ่นเลยแค่ คนญี่ปุ่นนำมาขายเพราะฉะนั้นคนก็เลยเรียกว่าเต่าญี่ปุ่นนะครับเป็นเต่าที่มีอยู่มากนะครับแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับจึงเป็นที่นิยมในการ เอามาเลี้ยงนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงดูเล่นแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเต่าสองตัวของผมนี่นะครับก็จะมาขัดหลังหรือว่าทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดทั้งอ่างเต่าและก็ตัวเต่าด้วยนะครับอันนี้ผมก็หยิบภาชนะมาใส่นะครับอ่านะครับในการขัดกระดองเต่าอันนี้นะครับผมก็ใช้น้ำเปล่านี่แหละครับน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าแต่ไม่ใช่เป็นน้ำประปานะครับเป็นน้ำที่สะอาดนะครับถ้าเป็นน้ำประปานะครับเราก็จะรองไว้สักสองวันให้คลอรีนหายหมดก่อนนะครับเพราะว่าคลอรีนมันจะกัดตัวกระดองเต่าแล้วก็ผิวเต่าได้นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาเต่ามาขัดนะครับโดยที่เป็นน้ำเปล่าผสมกับเกลือนะครับ ผสมกับน้ำเกลือนะครับหรือว่าเกลือแกงก็ได้ถ้าใครไม่มีน้ำเกลือแบบนี้ก็ใช้เกลือแกงก็ได้นะครับเพราะว่าเกลือนี่จะไปทำความสะอาดให้กับผิวเต่าเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่เคยเจอเต่าที่เป็นปลิงมาเกาะแต่เต่าที่เรารับซื้อหรือว่าเราเลี้ยงมาแบบนี้นะครับเราเลี้ยงมาแบบนี้ซื้อมาจากร้านสัตว์เลี้ยงจะไม่มีปรสิตหรือว่ามีปลิงเกาะหรอกครับแต่ถ้าเราไปพบเห็นเต่าตามธรรมชาตินะครับ มีปลิงเกาะเต็มตัวแบบนี้เราไม่กล้าหยิบออกอ่ารู้ไหมครับวิธีทำยังไงเพียงแค่ใช้น้ำเกลือหรือว่าใช้เกลือเนี่ยนะครับผสมกับน้ำนะครับแล้วก็ให้น้องเต่าแช่ พวกปรสิตหรือว่าปลิงพวกนั้นก็จะหลุดออกไปเลยนะครับ หลุดออกไปหมดเลยนะครับ แต่นะครับการใส่เกลือนี่นะครับก็อย่าใส่มากเกินไปนะครับ ไม่งั้นนะครับเกลืออาจจะเข้าไปในร่างกายของเต่านะครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อไตนะครับ แล้วก็ระบบขับถ่ายของเต่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ให้มันพอดีพอดีนะครับนะครับ ผมก็จะแช่ให้น้องเต่าสักพักหนึ่งนะครับ นะครับ ให้มันทำปฏิกิริยาหรือว่าพวกคราบสกปรกลอกออกมานะครับ ส่วนกระดองนะครับ เห็นไหมครับ เราจะสังเกตที่กระดองนะครับ เต่าของผมก็จะมีลายกระดองปกติกับลายกระดองเบิ้ลนะครับอ่านะครับ ผมหยิบลายกระดองปกติขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำความสะอาด จริงๆแล้วนะครับ ตอนเด็กๆหรือว่าเต่าตอนที่ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาแรกๆเลยขนาดของเต่านะครับ เท่าเหรียญสิบเองนะครับ แต่ตอนนี้ผ่านไปสองเดือนแล้วนะครับตัวก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ตัวประมาณสามนิ้วครึ่งแล้วนะครับประมาณสามนิ้วครึ่งแล้ว ตอนซื้อมาใหม่ๆประมาณสองเซนครึ่งเองนะครับ ตอนนี้ก็สามนิ้วครึ่งแล้วนะครับ ใหญ่มาก โตเร็วมากเลยนะครับ โตเร็วมากเลยนะครับ ยิ่งโตสีเขาก็จะซีดลงนะครับ เขาจะไม่น่ารักเหมือนตอนเล็กๆแล้วนะครับอ่านะครับ เพราะว่ายิ่งโตสีก็จะยิ่งคล้ำคล้ำคล้ำหรือว่าซีดลงนะครับ สีสันจะไม่สวยนะครับ เต่านี้นะครับ เต่าญี่ปุ่นตัวนี้นะครับ ก็คือหรือว่าเต่าแก้มแดงนะครับอ่าเป็นเต่านะครับที่มาจากต่างประเทศไม่ใช่สายพันธุ์ในบ้านเรานะครับ ถ้าเราเลี้ยงนะครับ แล้วเห็นตอนเด็กน่ารัก แล้วตอนโตเราไม่รักเขาแล้วนะครับ เขาไม่น่ารักเหมือนตอนเด็กแล้ว เราเอาเขาไปปล่อยอย่างเงี้ยครับ เต่าแก้มแดงนี่ถือว่าเป็น alien species สำหรับเต่าบ้านเราเลยนะครับถ้าคนที่คิดจะเลี้ยงแล้วต้องดูแลเขาดีๆนะครับ และเขาอยู่กับเราไปนานมากเลยนะครับ เพราะว่าอายุของเต่าตัวนี้นะครับ สามารถมีอายุถึง สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ ปีได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยงดูนะครับ ถ้าเราเลี้ยงเขาแล้วเราเบื่อแล้วเราเอาไปปล่อยในแม่น้ำลำคลองนะครับ มันจะเป็น alien species นะครับ รุกรานสำหรับสัตว์พื้นถิ่นได้นะครับ ซึ่งทำไมนะครับถึงต้องเป็น alien species ก็เพราะว่านะครับสัตว์เลี้ยงในบ้านเราเต่าทุกชนิดประเทศเรานะครับของสายพันธุ์บ้านเราไม่สามารถเลี้ยงได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ ติดพรบคุ้มครองนะครับสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลี้ยงเต่านอกประเทศ แต่พอถ้าเลี้ยงแล้วเบื่อนะครับ เขาก็เอาไปปล่อยนะครับในแม่น้ำมันก็เลยทำให้กลายเป็น alien species ขึ้นมานะครับ นี่น้องยิ้มให้กล้องด้วยนะครับ เห็นไหมครับ น่ารักไหมครับ เต่าแก้มแดงนะครับ หรือว่าอ่า turtle map นะครับ นี่ หรือเต่าญี่ปุ่น หรือเต่าแก้มแดงนะครับแต่ถ้าชื่อสากลของเขาแล้วนะครับ ชื่อว่านะครับ Red Ear Slider นะครับนะครับ ชื่อศัพท์ทางสากลของเขาแล้ว หรือว่าศัพท์ทางการนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่นะครับกับคนนะครับที่ว่าจะเรียกชื่ออะไรก็เรียกตามนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะไปซื้อตามจตุจักรหรือว่าซื้อตามร้านนะครับ เราก็บอกไปนะครับ เต่าญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นที่รู้จักกันนะครับ โดยกว้างนะครับ นะครับ เต่าอันนี้นะครับ ก็เป็นเต่าคิน เนื้อนะครับ เป็นเต่ากินเนื้อนะครับ เขาจะกินเนื้อประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนเด็กนะครับ ตอนเด็กวัยเด็กแบบนี้ก็จะกินเนื้อประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะกินพืชนะครับ ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อ่า เต่าน้ำหรือว่าเต่านาหรือว่าพวกเต่าพวกนี้นะครับ จะไม่กินพืชอย่างเดียวนะครับ เขาจะกินซากสัตว์เนื้อสัตว์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า ใครที่จับเต่าได้หรือว่าเก็บเต่ามาได้นะครับ เราอย่ายัดผักบุ้งให้เขาอย่างเดียวนะครับ ไม่งั้นท้องอืดตายแน่นอนนะครับ เต่าพวกนี้นะครับ เราอย่าจับหงายแบบนี้นานนะครับ ถ้าจับหงายแบบนี้นานนะครับ เป็นชั่วโมงแบบนี้เห็นไหมครับ เขาจะพยายามเอาหัวของเขานะครับ พยุงตัวให้พลิกกลับมานะครับ เพราะว่า อ่า อวัยวะข้างในเขานะครับ จะโดนทับนะครับ ทำให้ปอดของเขานะครับ หายใจไม่ออกแล้วตายได้นะครับ ใครไปเจอน้องเต่าหงายท้องแล้วก็จับพลิกด้วยนะครับ อ่า เสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อ่า ตัวที่สองหยิบขึ้นมาเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกระดองเบิ้ลขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เจ้ากระดองเบิ้ลแบบนี้นะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นมานะครับ กว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ประมาณเท่าตัวเลยนะครับ อ่า ยิ่งมีสีสันที่แปลกนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ แปรงฟันที่ผมใช้นี่คือแปรงฟันที่ไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็มาขัดแบบนี้นะครับ ขัดเบาๆนะครับ ทำความสะอาดให้เขานะครับ ขัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ส่วนวิธีการเลี้ยงหรือว่าการดูแลของเขาจะคิดว่ายากไหมก็จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะครับ ถ้าเราเป็นคนเลี้ยงปลานะครับ อ่า เลี้ยงปลาแล้วปล่อยเลย ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ ต่อให้เป็นเลี้ยงสัตว์อะไรนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ต่อจะให้เป็นสัตว์อะไรนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ใจนะครับ เราปล่อยละเลยของเขา เลี้ยงยังไงก็ไม่รอดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราใส่ใจนะครับ อ่า เลี้ยงยังไงก็รอดนะครับ เพราะถ้าเราใส่ใจเราจะพยายามหาข้อมูลในการเลี้ยงใช่ไหมครับ อ่า อย่างผมเองนะครับ ก็เพิ่งเลี้ยงนะครับ เต่ามานะครับ เป็นคู่แรกเลยนะครับ เลี้ยงมาน้องก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า อ่า ดูคลิปหรือว่าศึกษาเป็นอย่างดีนะครับ ต้องศึกษาเป็นอย่างดีเลย เรื่องอาหารการกิน เรื่องการให้แสงนะครับ เรื่องที่อยู่อาศัยแบบนี้นะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับของเขานะครับ ก็จะใช้ภาชนะ อ่า ใช้ภาชนะง่ายๆเลยนะครับ ภาชนะมันต้องมีบริเวณหรือว่ามีความกว้างให้เต่าได้ว่ายน้ำกับให้เต่าได้อยู่บนบกด้วยนะครับ อ่า บกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็ได้ ส่วนขนาดของน้ำนะครับ อ่า ถ้าเรามีบกให้เขาเยอะนะครับ แล้วก็สามารถใส่น้ำให้ลึกๆได้นะครับ อ่า นะครับ เพราะเต่าเขาชอบว่ายน้ำอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็เขาจะ จะมีพื้นที่ขึ้นมาหายใจด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนอาจจะเลี้ยง อ่า ที่กินอาหารกับที่ อ่า อยู่อาศัยแยกกันก็ได้นะครับ จะได้น้ำจะได้ไม่เน่าเสียนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี เป็นกะละมังนะครับ เป็นกะละมัง ยี่สิบ บาทนี่แหละครับ ซื้อมานะครับ ในร้าน ยี่สิบ กะละมังอันใหญ่ๆนี่แหละครับ ที่เราใช้ซักผ้าหรือล้างจานกันนะครับ แล้วก็มีหินมีกรวดให้เขาด้วยนะครับ เพื่อให้เขาได้ขึ้นไปนะครับ อาบแดดนะครับ หรือว่าพักในที่บกบ้างนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ เป็นหลอดไฟนะครับ เป็นไฟที่มีไว้สำหรับนะครับ เปิดให้กับสัตว์สำหรับที่แสงอาทิตย์ไม่เพียงพออะไรแบบนี้นะครับ อ่านี่ก็จะปล่อยน้องเต่าลงไปแล้วนะครับ จะได้อยู่ในบ้านที่สะอาดสะอาดแล้วนะครับ เราควรเปลี่ยนน้ำบ่อยๆเลยนะครับ สำคัญนะครับ น้ำนะครับ น้ำแล้วก็แสงอาทิตย์นะครับ ต้องเพียงพอนะครับ เราอาจจะเอาน้องไปตากแดดก็ได้สัก สิบห้า นาที แล้วก็กลับมาแต่อย่าแดดจัดนะครับ แดดตอนเช้าอะไรแบบนี้นะครับ สักแดดสัก เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง ไม่เกิน เก้าโมงแบบนี้นะครับ แดดไม่จัดมากนะครับ แต่ถ้าใครเลี้ยงอยู่ที่คอนโด อ่า ของผมก็เลี้ยงอยู่ที่คอนโดเหมือนกันนะครับ เลี้ยงไว้ตรงระเบียง ผมไม่ได้เอาไว้ในห้องนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดแอร์นี่เต่าจะหนาวแล้วก็จะโตช้านะครับ อันนี้เต่าไม่ชอบอากาศเย็นนะครับ พวกสัตว์เลือกเย็นมันต้องการแสงอาทิตย์ หรือว่าแสงแดดเพียงพอในการเผาผลาญนะครับ หรือก็การเจริญเติบโตนะครับ อ่า นะครับ ย่อยอาหารของเขานะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมใช้ทั้งแสงอาทิตย์ แล้วก็วันไหนช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ แสงไม่มีก็เปิดหลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟที่มี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะครับ ช่วยทำให้ร่างกายของเขาอบอุ่น แล้วก็ อ่า เป็นวิตามินกับเขานะครับ จะได้ทำให้กระดองของเขาแข็งขึ้นนะครับ ไม่อ่อนนิ่มนะครับ สำหรับใครที่เจอปัญหาเต่าที่กระดองนิ่ม เราต้องมาดูด้วยเรื่องน้ำ เรื่องแสงแดด แล้วก็เรื่องอาหารการกินพอไหมนะครับ พวกกุ้งฝอยหรือว่าไรตัวใหญ่แบบนี้นะครับ ให้เขากินไปเลยนะครับ เขาจะได้ทั้งแคลเซียมได้ทั้งโปรตีนนะครับ ส่วนผักพวกนี้เขาก็จะได้วิตามินนะครับ อย่างเช่นสาหร่ายนะครับ ผมเอาสาหร่ายนะครับ มาใส่แบบนี้นะครับ ให้เขาด้วยนะครับ เผื่อเขาหิวเขาอยากกินตอนไหนเขาก็จะกัดกินไปเป็นสาหร่ายหางกระรอกแบบนี้ ใส่ได้เลย พวกพืชน้ำกินได้ทุกอย่างเลยนะครับ พวกพืชน้ำแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นประโยชน์กับเขาเป็นอาหารให้เขาได้ด้วยนะครับ บางคนให้แต่อาหารเม็ดนะครับ นะ นะ น้องอาจจะขาดสารอาหารก็ได้นะครับ แต่ถ้า อ่า มีอาหารที่ดีนะครับ สารอาหารครบถ้วนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่สภาพในการเลี้ยงของผมก็เป็นแบบนี้ง่ายๆนะครับ ใช้อุปกรณ์แล้วก็ภาชนะง่ายๆในการเลี้ยงนะครับ แต่เราเน้นการดูแลและก็การใส่ใจของตัวเขาเป็นหลักนะครับ อันนี้นะครับ มีพื้นที่ให้เขาเพียงพอนะครับ มีพื้นที่ที่เป็นน้ำ มีพื้นที่ที่เป็นบกนะครับ มีกรองให้เขานะครับ แล้วก็มี หลอดไฟให้เขานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นระเบียงนะครับ คอนโดที่ผมอาศัยอยู่นะครับ มีแสงแดดเพียงพอนะครับ แล้วก็มีมูลี่นะครับ สำหรับเวลาถ้าแดดมันแรงเกินไปก็จะเอามูลี่ลง แล้วก็มีใบไม้เป็นร่มเงาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราเลือกสถานที่ให้ดีๆด้วยนะครับ ในการเลี้ยงเต่าพวกนี้ อย่าให้เป็นที่ที่ถ้าใครจะเลี้ยงนอกบ้านนะครับ อย่าให้ที่ที่มีสัตว์อื่นๆเข้ามานะครับ อย่างเช่นพวกนงพวกหนูแบบนี้นะครับ อาจจะมาทำร้ายน้องเต่าได้นะครับ มันอาจจะมากัดมากินนะครับได้นะครับ พวกหนูบ้านหรือว่าหนูท่ออะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็เปิดไฟให้เขานะครับ เขาจะได้ ขึ้นมาสังเคราะห์แสงแบบนี้ เต่าพวกนี้นะครับ มีพฤติกรรมนะครับของแต่ละคนนะครับ ก็จะมีพฤติกรรมตลกตลกแปลกๆไป บางทีเขาก็ยิ้มให้เรา บางทีเขาก็ทำพฤติกรรมที่แปลกๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่ไม่ควรเลี้ยงกับสัตว์ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นพวก ปลานะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้อย่าเลี้ยงใกล้นะครับ เพราะว่าเขากินเหมือนกันนะครับ ผมก็เคยเอาปลามาปล่อยนะครับ เป็นปลาเสือตัวเล็กๆ แล้วก็เป็นปลา หางนกยูง ปลาสอด ปลาม้าลายแบบนี้ น้องเขาพูดเรื่องตอนเล็กๆ เขาก็ไม่สามารถว่ายตามทันนะครับ เขาก็กินไม่ได้ แต่เขาโตขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ ไว้แป๊บนึงเขาตามกิน ปลาจนหมดนะครับ หมดอ่างเลยนะครับ เขาว่ายได้แล้วนะครับ แล้วเขาก็มีความเร็วที่ทันปลาพวกนั้น เขาก็สามารถกินปลาพวกนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับเราก็สามารถนะครับเลี้ยงกับปลาที่เป็นปลา ตัวใหญ่ๆ หรือว่าปลาที่มีเกล็ดแข็งๆ อย่างเช่นปลาช็อกเกอร์แบบนี้นะครับ เราสามารถเลี้ยงคู่ได้นะครับ เพราะว่าปลาช็อกเกอร์มี เกราะที่หนานะครับ แล้วก็เต่านะครับไม่สามารถกัดเข้าไปได้สำหรับเต่าตัวเล็กๆนะนะครับ แล้วปลาช็อกเกอร์ก็ช่วยทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการเลี้ยงเต่าของผมนะครับ ประสบการณ์การเลี้ยงเต่าของผม เราก็พูดคุยให้คำแนะนำผมได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ ในการพูดก็อาจจะ มีข้อมูลถูกบ้างผิดบ้างนะครับ เราก็สามารถชี้แนะ แล้วก็ให้คำแนะนำผมได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับ เปิดรับ แล้วผมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ เราได้ทำคลิปนะครับนำเสนอเต่าแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับคนที่รักเต่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต่าบกหรือเต่าน้ำนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับ สำหรับคนที่รักเต่านะครับ ก็สามารถนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับ บ๊ายบาย